มาดูขั้นตอนการปลูกผักสลัดตั้งแต่ต้นจนจบกันครับ โอ๊ตจะใช้ peat moss ใส่ตะกร้าขนมจีนแล้วก็พ่นน้ำให้เปียก จากนั้นก็เอาเมล็ดผักสลัดโรยบนผิวหน้าให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็หาถุงมาใส่เพื่อคุมความชื้นครับ แล้วไว้ในที่ไม่โดนแสงหนึ่งวัน ค่อยเอาออกจากถุงในวันที่สอง วางไว้ในที่ร่มถึงวันที่ห้าโดยประมาณครับ ก็จะมีใบเขียวๆขึ้นมาแล้ว โดยวัสดุปลูกที่ใช้ก็จะเป็น peat moss อย่างเดียวก็ได้ แต่ของโอ๊ตก็จะเพิ่มมูลไส้เดือนไปด้วย และมูลไส้เดือนที่โอ๊ตสั่งซื้อเป็นประจำก็จะอยู่ตะกร้าด้านล่างนี้เลยครับ เนื้อเนียนละเอียดเป็นมูลไส้เดือนคุณภาพดีมาก โอ๊ตก็จะเตรียมดินลงถาดหลุม แล้วค่อยๆดึงต้นกล้าออกแบบเบามือที่สุดกันรากขาดครับ เราก็จะเอาไม้เสียบลูกชิ้นกดต้นลงไปในถาดหลุม กดกันเบาๆนะใจเย็นๆนะครับ กดแรงไปเนี่ยต้นขาดออกจากราก เพราะส่วนตัวโอ๊กทำขาดเป็นประจำเลย เสียต้นไปเยอะมาก แล้วเราก็จะเลี้ยงอยู่ในถาดหลุมนี้ไปประมาณสักสองอาทิตย์ วางไว้ใต้สแลนโดนแดดทั้งวันนะครับ แล้วค่อยย้ายต้นกล้าลงมาในพื้นที่ที่เราจะปลูก จะปลูกในถาดยาโสแบบโอ๊กก็ได้ หรือจะปลูกในกระถางแปลงผักได้หมดเลยครับ พอลงปลูกไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้โอ๊กก็จะเริ่มใส่มูลไส้เดือน โอ๊กจะใส่เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยครับ ปุ๋ยทางใบโอ๊กก็ให้นะครับ เป็นตัวน้ำหมักปลา จะฉีดพ่นสามวันครั้งครับ แล้วก็จะปลูกใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆจนวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ก็พร้อมตัดมากินแล้วครับ ตอนที่จะตัดแนะนำตัดตอนเช้าก่อนแดดออกนะ ผักของเราจะได้ไม่ขมครับ นำไปล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ประมาณสักสิบนาที ผักของเราจะกรอบมากเลยครับ ใครหาปุ๋ยมูลไส้เดือนดีๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ